สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานตู้ฟักไข่รุ่น 64 ฟอง แบบสีเทานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เสียบขั้วเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นก็เสียบปลั๊กเข้ากับหัวควบคุมนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะรอทำการเซตตัวประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้อุณหภูมิกับความชื้นนิ่งก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำการทดสอบแผงกลับไข่นะคะ ว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะคะ ให้กดปุ่มบวกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อแผงกลับไข่ทำงานอัตโนมัตินะคะ แสดงว่าการใช้งานปกติค่ะ แล้วก็นำไข่ที่เราจะฟักลงไปเลยนะคะ ส่วนตู้นี้นะคะสามารถฟักอนุบาลไก่ได้นะคะ คือการถอดแท่งกิ้งออกค่ะ นี่นะคะ ให้ถอดจากด้านที่เป็นดันลงไปนะคะ ดึงขึ้นแล้วก็ถอดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำลูกไก่วางตรงที่เป็นช่องถาดเกิดนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ ตู้จะทำงานแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ